ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดโจรสวมรอยเป็นญาติคนป่วยเข้าไปลักมือถือในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่นะครับ ใส่เสื้อเบอร์ 31 ด้วยเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ครบ 32 ลงมือตอนตี 3 คืนวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มือถือไป 3 เครื่อง คือไปเฝ้าลูกด้วยแล้วก็ไปลักของเพื่อนด้วยครับไอ้คนอื่นที่เขามานอนป่วยเขามานอนเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลนี่ก็ทุกข์ก็ลำบากพออยู่แล้วครับยังมาซ้ำเติมเข้าอีกเรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ ตามจับได้แล้วนะครับชื่อนายสุภกิจอายุ 28 ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ครับแต่มาทำงานอยู่ที่หาดใหญ่ตามไปจับได้ที่บ้านเช่าในซอย 12 ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ 1 ในเมืองหาดใหญ่ครับพร้อมกับมือถือ 2 เครื่องขายไปแล้ว 1 เครื่องและกำลังโพสต์ขายอีก 1 เครื่องครับมีคนติดต่อขอซื้อแล้วด้วยเป็น iPhone ขาย 5,000 แต่ว่าตำรวจตามจับทันครับ คือแบบนี้ครับตอนที่ไปลักก็ไปนอนเฝ้าลูกสาวที่หัวแตกนอนพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันครับพอตกดึกตอนตี 3ก็ไปลักมือถือตามเตียงผู้ป่วยตามชั้นต่างๆได้มา 3 เครื่องพอตำรวจถามลักใส่ตอบแบบมั่วๆลักประชดชีวิตคนอื่นมาลักของผมผมก็ลักของเพื่อนมั่งไปฟังครับ
เอาเสื้อตีนี้ตัวนี้
ไม่รู้ ให้เข้าไปที่ห้องสืบสวน
ไปเอาเสื้อ
เรา ทำไมเราถึงได้เข้าไปลักลงของในโรงพยาบาลได้
อ๋อคือแบบว่า ไม่มีเงินด้วยแบบนี้ด้วยเพราะเห็นแล้วก็วันนั้นลูกไม่สบาย
ลูกไม่สบายเข้าไปโรงพยาบาลลูกก็เข้าโรงพยาบาล
แต่ว่า ใช่แล้วผมก็
แล้วก็
คือว่าจะนอนแหละครับว่าจะแบบว่าพอลูกก็หลับแล้วเมียก็หลับแล้วแต่ว่าเหมือนกับความคิดมันเหมือนกับว่า
เตียงใกล้ๆกันหรือว่าไง
มันใช่มันเหมือนกับว่าโทรศัพท์เราก็โดน
อ๋อเรื่องปกติ
หายด้วยอะไรหายด้วยอะไรแบบ
เอา
เอาเรื่องปกติ
นี้ไงแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันมีความเป็นเหมือนกับอยากได้อะไรแบบนี้ก็เลยเราก็เลยไปหยิบของเขา
กี่เครื่องหยิบมากี่เครื่อง
หยิบมากี่เครื่อง
ครับ
แล้วแต่ละเครื่องอยู่กันคนละชั้นหรือว่าชั้นเดียวกันหมด
น่าจะคนละชั้นนะครับ
<laughs> ไหนอะ
ตะเวนลักเขาเรียกว่าตะเวนขโมย ไม่ใช่ว่า ความจำเป็น
ครับ
ตะเวนขโมยครั้งนี้ครั้งที่อะไรแล้วโดนมา
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
พูดดังๆนะ
ครั้งที่สามครับตอนนี้
เอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไปซื้อกินใช้จ่ายเรื่อยเปื่อย
เราฝังใจยังไงอะถึงไปรักของเขา
ไม่รู้เหมือนกันนะแบบว่า
ไปดีๆจอมนะ
ไม่มีเงินด้วยแล้วก็
อย่าที่ผมไม่พอใจไม่ได้นะ
โดนคนอื่นเขามาปล้นก่อนแล้วมันก็หาว่าผมแบบไปขโมยของมันไงทีนี้เราก็เลยแบบว่าพอเราจะมาแจ้งความปุ๊บคนในบ้านก็หาว่าเราแบบ
อืม
จะไปแจ้งทำไมอ่ะ มึงเองไปลักขโมยของเขาก่อนเอาไหน นั่นแหละมันก็เลยแบบว่าเป็นแบบที่ผมจะ
อืม
แบบ ทำไมเขาคนในบ้านไม่พาเราไปแจ้งความก่อนหน้านี้ก็เลยเราก็เลยเป็นเหตุที่เหมือนว่า เราก็เลยไม่เราก็เดินเดินเร่ร่อนแบบว่าแบบเหมือนกับไม่มีใครสนใจแล้วเราก็เลยไปเอาเห็นอะไรปุ๊บเราก็หยิบก่อนเลยแบบนี้
อืม
คือพูดไปเรื่อยครับแต่พอตำรวจตรวจเช็คประวัติดูนี่มันโจรชัดๆเพราะว่าเคยก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้วด้วยครับแล้วก็ติดยาด้วยว่าแล้วแหลงมั่วตัวจังก็โดนแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่ราชการในเวลากลางคืนครับ
มันจำได้แต่มันยอมเอามา
เอ๊ะดูกัน
พูดมา
ด้วย